วัสดีครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ เครื่องตัดคอนกรีต ขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ ยี่ห้อ Makita รุ่น สี่หนึ่งหนึ่งสี่ เอส ตัวนี้นะครับใส่ใบตัดได้ขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ หรือว่าขนาด สามร้อยสิบห้า สามร้อยห้าสิบห้า มิลนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีตัวเครื่องนะครับ ตัวประแจสำหรับถอดใบนะครับ ใบคู่มือการใช้งานแล้วก็ใบประกันสินค้านะครับ อ่าเดี๋ยวเราหมุนเครื่องให้ดูก่อน ให้ดูรอบๆเครื่องก่อน โอเค อ่าเดี๋ยวกลับมาผมจะดูสเปค จะดูสเปคเครื่อง นะครับเปิดสเปคเครื่อง จุ๊บ โอเค ตัวนี้นะครับสเปคเครื่องนะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์ ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ กินไฟอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า แอมป์นะครับ ใส่ใบตัดได้ขนาดที่ สามร้อยห้าสิบห้า มิลนะครับ หรือว่า สิบสี่ นิ้ว อ่าเดี๋ยวกลับไปทรงเดิม โอเค ตัวเครื่องนะครับสามารถตั้งเอานี้กดลงกัน ตัวเครื่องนะครับสามารถตั้ง ตัดได้นะครับกำหนดความลึกได้ อ่ะ เดี๋ยวยกฐานขึ้นนะ สามารถ กำหนดความลึกได้อยู่ที่ ตั้งแต่เบอร์ศูนย์นะครับ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับสามารถตั้งจับได้หลายแบบนะครับ ก็คือ แล้วแต่เราจะถนัดแบบไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวหมุนกัน ตรงนี้นะครับจะ เดี๋ยวนะสวิตช์เครื่อง เดี๋ยวให้ดูสวิตช์เครื่องกัน ตรงนี้นะครับจะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ on off จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเปิดฟังเสียงของเครื่องกัน เดี๋ยวยกเครื่องให้ดูยกเครื่อง เครื่อง นะครับ โอเคครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ